ครับตัวนี้เป็น A15 นะครับเวอร์ชันสูงนะครับตัวนี้เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ นะครับเปิดเครื่องขึ้นมา จะมีแอป TSM ขึ้นมาเพื่อเข้าไปปิดเข้าไปบังนะครับเพื่อเขาไม่ให้เขาตามเครื่องท่านเจอนะครับขึ้นมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็จะหายไปนะครับแค่นั้นเอง ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับตัวนี้เป็น A15 เวอร์ชันสูงนะครับด้วยโปรแกรม ต่างๆนะครับ Activate เครื่องไม่ได้นะครับก็ เลยไม่สามารถปลดได้นะครับตัวนี้ก็จะเสียเครดิตนะครับขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับปัดไป ปุ๊บนะครับจะมีที่แอป TSM อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับไม่มีผลต่อความเร็วของเครื่อง แอปตัวนี้นะครับทำหน้าที่เข้าไปปิดเข้าไปบังเข้าไปปิดเข้าไปบังนะครับเพื่อไม่ให้เขาตามเครื่องของท่านเจอนะครับเป็นการบายพาสไม่ใช่การปลดล็อกถาวรนะครับเป็นการบายพาสทำให้เครื่องของท่านใช้งานได้นะครับเป็นหลักการแบบนี้นะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เรียบร้อยนะครับดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะครับแต่ตัวนี้ เดี๋ยวผมใส่รหัส password ก่อนนะครับ ก็ test หมดแล้วนะครับตัวนี้เป็น เวอร์ชันสูง เป็นเวอร์ชันสูง สูงแบบสูงนะครับสูงเลยแต่ก็ยังไม่ใช่สุดนะครับถ้าสุดเลยเนี่ยมันจะยากกว่านี้ครับ นะครับขออนุญาตใส่ password เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับไม่ได้แกะทำใดๆนะครับเป็นการปลดล็อกโดยเครดิตนะครับเป็นการปลดล็อก มีต้นทุนนะครับให้เมืองนอกเข้ามาทำนะครับเป็นการเสียเครดิตนะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวรอมันอัปเดตก่อนนะครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับในส่วนของการปลดล็อกเครื่องติดรายเดือนนะครับตัวนี้ไม่ได้แกะทำนะครับในส่วนของ A15 นะครับตัวนี้จะรีเซ็ตเครื่องไม่ได้ นะครับทำเหมือนกันทั่วโลกและทั่วประเทศไทยนะครับจะรีเซ็ตเครื่องไม่ได้นะครับเพราะคนเขียนโปรแกรมเขา ป้องกันเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้กลับไปล็อกนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับถ้าท่านติดปัญหาเข้าไปสมัคร Play Store นะครับแล้วใช้งานไม่ได้นะครับท่านก็กลับมาตั้งรหัสหน้าจอก่อนแล้วก็กลับไป เข้าไปใส่ใหม่นะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับดูหนังฟังเพลงได้ปกติการ พวกนี้นะครับก็มีอยู่แล้วก็ใส่ได้เลยหรือถ้ายังไม่มีไปสมัครเครื่องอื่นแล้วเอามาใส่นะครับมันจะสมัครที่นี่ไม่ได้นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้า เข้าไปแล้วติดรหัสนะครับถ้าเข้าไปแล้วติดรหัสท่านก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ ล็อกหน้าจอนะครับ ตั้งล็อกหน้าจอก่อน แล้วก็กลับไปใส่ที่ Play Store นะครับ ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปอัปเดตนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ปิดเปิดเครื่องได้ปกติ Facebook อะไรได้ปกตินะครับ ขอบคุณมากๆครับ